Shake that thing, miss. Can I shake that thing, miss? Annabella shake that thing.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องมิ้น Crazy Channel ค่ะ วันนี้นะคะน้องมิ้นก็อยู่ที่ Ford RMA นะคะที่หัวหมากค่ะ และน้องมิ้นมากับรถนะคะคันยอดฮิตที่สุดณตอนนี้เลยค่ะ Everest 10 นะคะ ในราคา 1,397,000 บาทค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราไม่ขายราคานี้แน่นอนค่ะ นี่เลยเราขายราคาอยู่ที่ 1,249,000 บาทค่ะ แต่คันนี้นะคะเรามีชุดแต่งจัดเต็มพิเศษสำหรับลูกค้าเลยค่ะ มาเริ่มกันที่แรกเลยนะคะ มาพร้อมนะคะ สีรถนะคะเป็นสีขาวมุกนะคะ เป็นสีที่ขายดีที่สุดตอนนี้ค่ะ และเรานะคะชุดแต่งให้ลูกค้านะคะ เป็นชุดวิกเตอร์รอบคันค่ะ มาเริ่มที่อย่างแรกกันเลยดีกว่านะคะ กระจังหน้านะคะเป็นสีดำเงาค่ะ แบบเป็นซีกนะคะ และมาพร้อมกับตัวม้านะคะมาสแตงค่ะ ที่สามารถเลือกสีได้นะคะ และที่สำคัญค่ะไฟ 3 จุดตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวนะคะ หรือว่าสีส้มก็สามารถเลือกได้ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ มาพร้อมกับกันชนนะคะ รูปแบบนะคะพิเศษนะคะของเรานะคะของ Victor ค่ะ จะมีนะคะ two-tone นะคะเป็น 2 สี สีขาวนะคะ ตัดกับสีดำเงานะคะ สวยมากเพิ่มมิติให้กับตัวรถค่ะ มาด้านนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ส่วนไฟนะคะของเราจะเป็นไฟ C-clamp แบบนี้นะคะ ที่ทำให้ส่องสว่างนะคะ มากกว่าปกติเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านข้างของเรานะคะก็จะเป็นในเรื่องของซุ้มล้อนะคะ ที่เป็นซุ้มล้อ 3 นิ้วนะคะ แต่แนบกับตัวรถค่ะ เป็นสีดำเงาค่ะ สวยมากเลย มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ ที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ เป็นแม็กยางนะคะ ขอบ 20 นะคะ เป็นของเลนโซเลยนะ และที่สำคัญนะคะ ขอบล้อนะคะ สีทองสวยงามแบบนี้ค่ะ มาในส่วนของราวหลังคานะคะ อันนี้ราวหลังคาก็มาจากตัวรถเลยนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ มาต่อกันที่ด้าน ข้างกันบ้างดีกว่านะคะ รุ่นนี้นะคะจะเติม S Blue นะคะ นี่นะคะยูโรไฟนะคะ นี้เลยค่ะ มาด้านหลังกันบ้างค่ะ ในส่วนของด้านท้ายของเรานะคะ จะไม่ได้มีติดตั้งอะไรเพิ่มนะคะ แต่ว่าเราจะมีกันชนนะคะที่เป็นวิกเตอร์ค่ะ ที่เราติดตั้งเพิ่มนะคะ ท่อนะคะจะเป็นท่อสีบรอนซ์เงินนะคะ ซึ่งตัดกับตัวรถสวยงามมากๆค่ะ ด้านท้ายของเรานะคะ จะเป็นโช้คอัพนะคะ แต่ยังไม่เป็นไฟฟ้า แต่ว่าถ้าออกกับน้องมิ้น Crazy Channel นะคะ ก็เดี๋ยวเราจัดไฟฟ้าให้เลยค่ะ เบาะสัมภาระนะคะของเราก็คือจะกว้างมากๆเลยนะคะ สามารถพับเก็บนะคะ ได้อย่างง่ายดายเลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีไฟฟ้าก็ได้นะคะ ถามว่าดึงยากไหม ดึงยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นี่เลย และถ้าจะปิดเก็บนะคะ ก็ดึงมาอย่างนี้ค่ะ ง่าย ๆนะคะ นี่สวยงามแบบนี้นะคะ กับคันนี้นะคะ ในราคาแค่ 1,249,000 บาทเท่านั้นเอง เริ่มที่จะสนใจรถคันนี้กันแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ในรถ Everest 10 ในราคาที่ 1,249,000 บาท และชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้นะคะ บอกเลยค่ะ ต้องมาเจอกับน้องมิ้นเครซี่นะคะที่ Ford RMA หัวหมากนะคะ หรือว่าอยากจะติดต่อโดยตรงนะคะ ที่เบอร์ 0896393541 ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีปัญหาเรื่องไฟแนนซ์นะคะ กลัวไม่ผ่านบอกเลยค่ะ ต้องมาปรึกษากันก่อนนะคะ หรือว่าอยากจะรับเป็นดอกเบี้ย 0%ถึง 60 งวดก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นรีบโทรมานะคะ ขอย้ำอีกทีค่ะเบอร์ 0896393541 ค่ะ แล้วพบกันนะคะที่น้องมิ้น Channel ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Thing, miss, can I shake that thing, miss? Annabella shake that thing, da, Donna, Donna, Jody and Rebecca. Shake, shake, can I, shake, shake, Annabella, shake, shake.